ว่าที่ดินผืนนี้เป็นของฉัน เธอขาเป๋เล่นใหม่นะ เอาใหม่ห้าสี่สามสองขาเป๋ที่ดินผืนนี้เป็นของฉันไม่ใช่ของแป๊บนึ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 งขาเป๋แล้วเธอมีอาการจะตอบเขาอยากจะแต่ก็ขาเป๋แต่เป๋แต่เป๋อยู่ แต่ถูกต้องครับใช่ถูกต้องถูกต้องที่ดินผืนนี้เป็นของฉัน แป๊บนึงนะตอนนี้รู้สึกเวทนามากเลย งานนี้ดูเหมือนจะง่ายสำหรับหนุ่มๆช่วงหน้ามาลุ้นกันว่าพวกเขาจะรอดจากการถูกแกล้งครั้งนี้ได้หรือไม่ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สิ่งเสียง นี่เป็น แอล จี บี ที คิว เหรอครับ เป็นได้ทุกเพศเลยค่ะ คุณพี่เคยผลงานเพลงไหมครับ พอมีมาบ้างค่ะ
นิดนึงนะคะ
บางคนชวนไปก็ไปค่ะ ทำไมล่ะครับ ได้เงินค่ะ ได้เงินค่ะ ถูกต้อง แล้วพี่ไม่รู้จักกับพวกเราเป็นการส่วนตัวเหรอคะ ไม่ค่ะ แต่จริงๆติดตามอยู่ค่ะ เพลงล่าสุดที่เพิ่งปล่อยและ นี่ใช่
อื้อหือ
เคยดูปักกี้ประกวดร้องเพลงค่ะ ไม่เคยร่วมงานกันเลย แล้วอยากไหมครับ
เรียบร้อยค่ะ
น้องกันค่ะ คุณพี่แบบว่ามีสเปคยังไงบ้างครับ จริงๆก็ได้ทุกเพศทุกวัย
แคทริยา อิงลิชค่ะ
แคทริยาอิงลิชครับ
น้องซันนี่
ซันนี่เกวลิน ลิลลี่ ได้หมดถ้าสดชื่น นี่ กูกะล่อนครับ เขาชื่อกะล่อนครับ นะฮะชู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 โยชิรินดา น้องโยชิครับ เอาล่ะ ตอนนี้ข้อมูลที่ได้มีอะไรบ้าง เป็นเป็นเป็นผู้ใหญ่ที่แบบว่า ผู้ใหญ่ เต้นได้เยอะมาก ไม่แต่เขาเต้นได้จริง เออ ก็มีหันไปทางพี่จีนด้วย
บีบแรงนะคะ ข้างนี้ไม่เจ็บนะคะ โอเค ไม่ใช่อะไรค่ะ เดี๋ยวจะมีคนถามว่าทำไมไม่ตัดอีกข้างหนึ่งอืมทำไมไม่ตัดให้ลูกค้าด้วย หนึ่งลูกค้าไม่ตัดไง ถ้าลูกค้าตัดอะตัดให้อยู่แล้ว สอง ถ้ามันไม่เจ็บก็อย่าไปงัดไปแงะให้มันเจ็บเลยนะคะ <laughs> เขาอุตส่าห์อยู่ของเขาดีๆ ชื่อ โอเคค่ะมอดเสียงเพลงปิดเลย